จะเปลี่ยนยางเนี่ยแนะนำหน่อยครับ ของผมเนี่ยผมชอบขี่ทางดำนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นลาย City extar จุดเด่นเทโค้งนะครับ ตอนฝนตกไม่ลื่นนะผมถ้าดอกยางสมบูรณ์นะ และในโค้งต้องไม่มีน้ำมันนะ มันจะไม่ลื่น ซึ่งหลักการทำงานมันเป็นยางที่ถอดแบบออกมาจากตัวมิชลินโรด6เป็นลายคล้ายๆกันแบบนี้เลย เอาเทคโนโลยีสนามเนี่ยในการระบายน้ำเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับในการยึดเกาะเวลาเราขี่ลุยฝนเข้าโค้งที่มีน้ำอยู่ในโค้งนะครับหลายคนนะครับอาจจะไม่รู้นะครับว่ายางเนี่ยมันมีส่วนช่วยนะครับในการขับขี่ให้ นุ่ม smooth ขึ้นบางคนอาจจะไปเปลี่ยนโช้คก่อนนะครับ เพราะว่ายางเนี่ยมันถึงก่อนโช้คนะครับผมเวลาเราตกหลุมเนี่ยยางรับแรงกระจายแรงไปสู่ล้อล้อกระจายแรงไปสู่โช้คเวลาเราวิ่งทางตรงเนี่ยเราจะใช้ลายยางอยู่แค่ประมาณนี้ครับ ตรงกลางจะหนาขึ้นนะครับกว่าเดิม generation เก่าที่เป็น City Pro จึงมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขตัดร่องตรงกลางออกนะครับ เพิ่มความหนาของยางขึ้น เพื่อให้ดอกอ่ะมันหมดช้าลงนะเราขี่รถตกหลุมนะครับ หรือกระโดดเนินนิดนึงยาง 3 ชั้นเนี่ยคอยซับปึ๊บปึ๊บมันจะรู้สึกได้เองนะ ถ้าใครที่ใช้อยู่ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือมันเป็นยางเทคโนโลยีสมัยใหม่ พอเราไปใส่รถเก่าเนี่ย ใส่แล้วก็มีแต่คนมอง หลายคนว่าผมสั่งร้านไหน ก็ผมสั่งกับร้านเมกะพาร์ทนะครับผมอยู่ลาดพร้าววังหินนะครับ หน้าปั๊มซัตโก้นะมันจะมีทางเข้าไปนะ บริการดีนะ ไม่ต้องกลัวสีล้อถลอก อยากให้ลองด้วยตัวเองนะครับ มันจะเห็นผลรู้ศักยภาพของยางได้มากที่สุดครับผม